สิมีคำนวณให้นะ เฮากดจิ้มไปคำนวณ
จิ้มปั๊บ
ครับ นี่ครับ น้ำหนักไนโตรเจน 7 กิโล
ครับ โอ้
ฟอสฟอรัส 2 กิโล
ครับ
โพแทสเซียม 2 กิโล สารเติมเต็ม 4 บ่เนี่ย 4 กิโล
ครับ
โอ้ นั่น
โอ้ ง่ายเนาะครับ
ครับ เฮาบ่ต้องใส่สารเติมเต็ม เฮาก็สิได้แต่ปุ๋ยล้วน
ๆ ปุ๋ยล้วนๆ
ผสมปุ๋ย
แอปใดครับพ่อบัด
นี่นะครับ
โอ้ มันจะเป็นรูป
นี่รูป
โอ้ ขึ้นคำว่าผสมปุ๋ยเลย
ครับ ไปหาใน Google Play Play Store
ครับ เฮาพิมพ์เข้าไปนี่ว่าผสมปุ๋ย
ครับ มันสิขึ้นมาเลย
ครับ
เฮาก็ไปโหลด พอเฮาก็โหลดแล้ว เฮา
ครับ
เข้ามาเบิ่ง
เข้ามาเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ
ครับ นี่มันสิมีสูตรปุ๋ยที่เขาเฮ็ดสำเร็จ
ครับ
นี่เขาเฮ็ดสำเร็จสำหรับข้าวครับ
โอ้
ครับ หรือว่าเฮาสิคำนวณปุ๋ยเองเนี่ย
ครับ
อันนี้ 8 24 24 ครับ
ครับ
เฮาอยากได้สูตรตัวใดที่มันเหมาะสมกับพืชในช่วงที่เฮาปลูก
สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่นะครับเนาะ ครับ วันนี้นะครับ บ่าวเชษจะพาพี่น้องนะครับเด้อ มาเบิ่งสูตรเทคนิคในการผสมปุ๋ยใช้เองนะครับพี่น้อง สิซ่อยประหยัดแล้วก็ลดต้นทุนได้ปุ๋ยตามที่สูตรที่เจ้าของต้องการนะครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ไปทำความรู้จักกับคุณพ่อผู้เพิ่นเคยผสมใช้เองนะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
ครับ
ผม
แนะนำตัวให้พี่น้องเฮารู้จักนะครับ
ครับ ผมทรงฤทธิ์ สีดาครับผม
ทรงฤทธิ์
095 095 6619 อยู่ที่บ้านโนนทรัพย์ ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ครับ มีเฟซบุ๊กบ่ครับพ่อ
ครับ เฟซบุ๊กทรงฤทธิ์ สีดาเลยครับ
สีดาเลยนะครับเนาะ ได้ยินข่าวว่าอยู่นี่มีสูตรเทคนิคที่ดีในการผสมปุ๋ยพ่อ ผมก็เลยมาหาให้พี่น้องเฮาได้รู้จัก ได้รู้สูตรนะครับพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับ ความเป็นไปเป็นมาจั่งใดพ่อในการมาผสมปุ๋ยใช้เอง
ปุ๋ยหายาก
หายาก
หายากคือหายากแบบว่าสูตรที่เฮาต้องการ
ครับ
มันหายากในท้องตลาดนะ
มันหายาก ไปหาสูตรที่เจ้าของอยากได้ แล่นทั่วตลาด สามตลาดก็บ่พ้อจั่งซี้บ่
ครับ มันสิมีแต่สูตรมาตรฐาน
ครับ
สูตรเสมอ 15 15 จั่งซี้
เฮาบ่อยากได้
ครับ 4 16 0 0
ครับ ส่วนพ่อนี่จะมาใส่กับบักสีดา ใส่กับทุเรียนเนาะครับเนาะ
ครับ
หลายอย่างหลายแนวนะครับ
ซึ่งแต่ละช่วงแต่ละวัยของเขาก็ต้องการปุ๋ยบ่คือกัน
โอ้ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการอยากผสมปุ๋ยใช้เอง
แม่นครับ
ประหยัดกว่ากันอยู่บ่พ่อ
ตามจริงนี่ที่ผมเฮ็ดมา
ครับ
ประหยัด
ประหยัด
ประหยัดกว่า
แล้วก็ได้ปุ๋ยที่
เต็ม
เต็มสูตรมาตรฐาน
ครับ เต็มเลยครับ
ครับ จะฮู้แล้วเด้อครับว่ามันผสมยากผสมง่ายจั่งใด มันมีตัวซ่อยอยู่บ่พ่อ
ต้องใช้แอปครับ
ใช้แอป
ครับ
โอ้
ต้องใช้แอปเป็นตัวซ่อยครับ
ซุมื้อนี้มันก็บ่ได้ยากตัวละเนาะครับเนาะ
ครับ บ่ยากครับ แอปผสมปุ๋ย
แอปใดครับพ่อบัด
นี่นะครับ
โอ้ มันจะเป็นรูป
นี่รูป
โอ้ ขึ้นคำว่าผสมปุ๋ยเลย
ครับ ไปหาใน Google Play
ครับ
Play Store
เฮาพิมพ์เข้าไปนี่ว่าผสมปุ๋ย
ครับ มันสิขึ้นมาเลย
ครับ
เฮาก็ไปโหลด พอเฮาก็โหลดแล้ว เฮา
ครับ
เข้ามาเบิ่ง
เอามาเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ
ครับ นี่มันสิมีสูตรปุ๋ยที่เขาเฮ็ดสำเร็จ
ครับ
นี่เขาเฮ็ดสำเร็จสำหรับข้าวครับ
โอ้
ครับ หรือว่าเฮาสิคำนวณปุ๋ยเองเนี่ย
ครับ
อันนี้ 8 24 24 ครับ
ครับ
เฮาอยากได้สูตรตัวใดที่มันเหมาะสมกับพืชในช่วงที่เฮาปลูกนะครับ
เฮาบ่ต้องไปคำนวณอีหยังให้มันปวดสมอง
ครับ เฮาก็ใส่ไปเลย อยากได้ 2 กิโล เขาสิคำนวณให้เฮาเลย
ครับ
เขาสิคำนวณให้เฮา
บาดนี้มันสิใช้ปุ๋ยสูตรใดเนี่ยครับ ในการผสม
เฮาต้องใช้แม่ปุ๋ย
แม่ปุ๋ย
ครับ แม่ปุ๋ย NPK
นะครับเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับพี่น้อง มันจะมีธาตุอาหาร NPK
ครับ
นี่นะครับ
ยูเรียนะครับ บ่จำเป็นต้องยี่ห้อดังก็ได้ครับ
ยูเรีย ยี่ห้อใดก็ได้
ครับ 4600
ครับ 4600 ขอให้เป็นตัวนี้นะครับพี่น้องเนี่ย
คือตัว N เนาะ
ครับ
ไนโตรเจน
ครับ
ฟอสฟอรัส
ฟอสฟอรัส เขาก็เอามา 18 46 0
ครับ แล้วก็โพแทสเซียม 0060
โอ้ ครับ นี่คือแม่ปุ๋ย
ครับ แม่ปุ๋ย แล้วก็สารเติมเต็ม
แม่ปุ๋ยเลย สารเติมเต็ม
พวกโดโลไมต์ก็ได้ครับ
โอ้ ที่เป็นโดโลไมต์อัดบอกอัดเม็ดจังซี่เนาะครับเนาะ
ครับ เป็นผงก็ได้ เป็นอัดเม็ดก็ได้
ครับ
อัดเม็ดมันสิสะดวก
มาครับ มาเบิ่งวิธีการคำนวณจากแม่ปุ๋ยแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ
อย่างสมมติครับเนาะ อันนี้ อยู่นี่สูตรเสมอก็มีครับ อย่างเราต้องการ 1 กิโลครับ
ครับ
1 กิโลเท่าไหร่เนี่ย ผมลืมเบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 5 โล อันนี้คือ 5 กิโล
โอ้ สูตรนี้เพิ่นคำนวณมาใน 5 กิโล
ครับ 5 กิโล
ครับ
มาที่นี่ สูตร 9 14 14 จังซี่ อันนี้คือสูตรฉีดข้าว
ฉีดข้าว
ครับ ข้าวในนา
ครับ
อันนี้สำหรับฝรั่ง ครับ ปริมาณนี่ 5 กิโล
ครับ
ครับ ก็สิมี อันนี้ไนโตรเจน
ครับ 1.9
1.96 กิโล ก็เกือบ 2 โลครับ
เกือบ 2 โล
อันนี้โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส
ครับ
5 ขีด
5 ขีด
5 ขีดหน่อยๆ โพแทสเซียม 2.08
2.08 โอ้
ครับ อันนี้สารเติมเต็ม
ครับ
รวมแล้วก็สิเป็น 5 กิโล
ก็ใส่สารเติมเต็มเข้าไปนำ
ครับ
รวมเป็น 5 กิโล
ครับ บ่ใส่ก็ได้ สารเติมเต็ม
สมมติว่าเฮาสิใส่หว่านข้าวไร่หนึ่ง ประมาณ 50 โลจังซี้ เฮาก็สามารถที่จะคำนวณออกมาได้
หว่านข้าวนี่ไร่หนึ่งนี่ตามมาตรฐานเนาะ มันก็ประมาณ บ่เกิน 15 โล
ครับ
ครับ เฮาก็คำนวณว่าน้ำหนักเป็น 15 โลนี่นะครับ
ครับ โอ้
ใส่เข้าไปคือตัวแรกนะครับ เนี่ย เฮาก็สิมาปรับเปลี่ยนตัวนี้
ครับ
เป็น 15 กิโล
ครับ เปลี่ยนซ้ำนี้
ครับ อันนี้คือเปลี่ยนน้ำหนัก
โอ้
อันนี้คือสูตร
ครับ
อย่างสมมุติเฮาสิเอา 25 25 77 นี่นะครับ
ครับ
25 77 15 กิโล
ครับ
ครับ มันก็สิมีคำนวณเลยนะ เฮาก็กดจิ้มไปคำนวณ
จิ้มปั๊บ
ครับ นี่ครับ น้ำหนักไนโตรเจน 7 กิโล
ครับ โอ้
ฟอสฟอรัส 2 กิโล
ครับ
โพแทสเซียม 2 กิโล สารเติมเต็ม 4 บ่เนี่ย 4 กิโล
ครับ
โอ้ นั่น
โอ้ ง่ายเนาะครับ
ครับ เฮาบ่ต้องใส่สารเติมเต็ม เฮาก็สิได้แต่ปุ๋ยล้วน
ๆ ปุ๋ยล้วนๆ ก็คือ
ครับ เนี่ย เฮาเอาสามตัวพอ
ตัวหัวกะทิเลย
ครับ หัวกะทิ
ครับ
แล้วน้ำหนัก 15 กิโล
โอ้
ใส่ตัวซอยครับ ง่ายๆ ครับ
ง่ายๆ เฮาบ่ต้องไปคำนวณหยังยากเนาะครับเนาะ
ครับ มันมีตัวซอย
ครับ
และที่สำคัญคือเฮาต้องเข้าใจวิธีการใส่ปุ๋ยของเฮานำ ครับ ช่วงเริ่มต้นเฮาสิใส่สูตรใด เฮาต้องรู้ก่อนเด้ครับ
ครับ
ส่วนเริ่มต้นก็คือช่วงเฮาต้องเจริญเติบโต เร่งลำต้น เร่งใบ
ครับ
ครับ ก็จะเป็นสูตร 25 77 ครับ คันสิเอาผลไว้นำ 25 25
ครับ
อันนี้คือฝรั่ง ครับ อันนี้ฝรั่งเด้อครับ แต่ว่าทุเรียนนี่ สูตรเร่งโต เร่งลำต้น สูตรเร่งใบก็ 20 10 20
ครับ โอ้ สุดยอดดีนะครับพี่น้อง
หลายสูตรแท้
<laughs> หลายสูตรเนาะของพ่อนี่ แม่น มีแต่สูตรปุ๋ยเนาะพ่อเนาะ
ครับ สูตรปุ๋ย
ครับ
ผสมใส่เองมันบ่ต้องเอาไว้หลายนะครับ
ครับ
ผสมเฮาสิใส่เทื่อละ 5 โล เฮาก็ผสมแต่ 5 โล
ครับ กะว่าเฮาสิใส่บักสีดา
ครับ
มื้อนี้ 5 โล ผสม 5 โลลงไป
ครับ แล้วก็เอาไปใส่
ครับ
มันก็สิบ่สูญเสีย
ครับ
บ่สูญเสียพวก บ่ระเหย ถ้าผสมไปโดนมันสิระเหย
ครับ ง่ายๆ นะครับพี่น้อง
ครับ
คลิปนี้ก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้ มันก็สิช่วยลดต้นทุน
แม่น
นะครับ ช่วยลดต้นทุนแล้วก็ได้ปุ๋ยได้ตรงตามมาตรฐานเต็มนะครับพี่น้องเนาะ
ตามสูตรที่เราต้องการ
ครับ ได้สูตรใดก็ปรุงเอาสูตรนั้น
ครับ
นะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์นะครับเนาะ คลิปนี้ผมบ่าวเชษฐ์กับคุณพ่อทรงฤทธิ์นะครับเนาะ ขอลานะครับพี่น้อง
ครับผม
สวัสดีครับ
ผม สวัสดีครับ